สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นยืดคลายบริเวณข้อมือนะคะอ่ะใครเล่นมือถือเยอะๆเนาะ อาจจะรู้สึกปวดข้อมือนิ้วล็อกอะไรเงี้ย ก็มาคลายด้วยกันในคลิปนี้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะอ่ะ เริ่มจากประสานนิ้วมือค่ะ แล้วก็เหยียดแขนให้สุดค่ะ โก่งหลังก้มหน้า แล้วดันกลับมาค่ะอันนี้เหยียดแขนด้านขวาไปด้านหน้านะคะ อ่ะ มือซ้ายเราจับนิ้วโป้งขวาค่ะ แล้วก็ผลักนิ้วโป้งขวาเข้ามาหาท่อนแขน เลื่อนไปที่นิ้วชี้ค่ะ ผลักเข้ามาหาท่อนแขน นิ้วนาง นิ้วกลาง ดึงเข้ามา นิ้วก้อย ดึงเข้ามาค่ะ นี้อ่ะคว่ำฝ่ามือลงปลายนิ้วมือขวาชี้ลงที่พื้นผลักนิ้วโป้งเข้ามาหาท่อนแขน นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย อ่า เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ชี้ฝ่ามือขึ้นด้านบนนะคะ ผลักนิ้วโป้งเข้ามาหาท่อนแขนเยอะๆแล้วคลาย ผลักสี่นิ้วเลยค่ะ เข้ามาหาท่อนแขนเยอะๆ แล้วคลาย คว่ำฝ่ามือลงชี้ปลายนิ้วมือลงที่พื้น ผลักนิ้วโป้งเข้ามาหาท่อนแขนเยอะๆค่ะ แล้วคลาย ผลักสี่นิ้วเข้ามาหาท่อนแขนเยอะๆ แล้วคลาย สลับข้างนะคะ เหยียดแขนซ้าย อ่ะ เอามือขวาจับนิ้วโป้ง แล้วผลักนิ้วโป้งเข้ามาหาท่อนแขน นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย คว่ำฝ่ามือลงไป ปลายนิ้วมือชี้ลงที่พื้น อ่า เอามือซ้ายจับนิ้วโป้ง ดันเข้ามาหาท่อนแขน นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย คลาย เหมือนเดิม ตั้งฝ่ามือขึ้นมา ปลายนิ้วมือชี้ขึ้นด้านบน ผลักนิ้วโป้งเข้ามาหาท่อนแขน เอามือขวารวบจับสี่นิ้วเลย แล้วผลักเข้ามาหาท่อนแขน คลาย คว่ำฝ่ามือ ปลายนิ้วมือชี้ลงที่พื้น อ่า จับนิ้วโป้งแล้วผลักเข้ามาหาท่อนแขน ผลักสี่นิ้วเข้ามาหาท่อนแขนเลยค่ะ ค่อยๆคลาย นิ้วโป้งค่ะ พับเก็บเข้าไปในฝ่ามือแล้วกำหมัด แล้วหมุนข้อมือเลย สิบรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กว้างๆ เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนทวนกลับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สะบัดมือคลาย วางมือที่ด้านหน้าชี้ปลายนิ้วมือมาหาลำตัวเลยค่ะ แล้วโก่งหลัง ยึดฝ่ามือติดพื้นเอาไว้ค่ะ โก่งสะบักขึ้นไปหาเพดาน เขม่วหน้าท้อง กดก้นติดพื้น ฝ่ามือยึดไว้ที่พื้น ยืด แล้วค่อยๆคลายค่ะ อันนี้เอาหลังมือวาง อ่า ติดยึดที่พื้นเอาไว้ค่ะ ค้างเอาไว้ ใครไหวก็โก่งสะบักขึ้นไปหาเพดาน ยึดหลังมือติดพื้นเอาไว้ เราค่อยๆคลาย สะบัดมือคลายสักเล็กน้อย อ่า เก่งมาก เราจะไปในท่า all four เลยนะคะ ทำไงจะมองเห็นสลับข้างหรือเปล่า อ่า อยู่ในท่า all four เลยค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนนะคะ หมุนลำตัวเรา ยึดมือยึดพื้นไว้เนาะ หมุนลำตัวเราเป็นวงกลม ไม่ต้องกว้างมากค่ะ อ่า สักห้ารอบ ครบแล้วหมุนทวนกลับอีกห้ารอบค่ะ ฝ่ามือข้อมือนิ่งๆไว้นะคะ มือยึดพื้นกดไว้ อ่า แล้วกลับมาตรงกลาง เสร็จแล้วนะคะ เปิดฝ่ามือออกจากกันแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ หมุนห้ารอบ ครบแล้วเราหมุนทวนกลับอีกห้ารอบนะคะ หมุนเป็นวงกลมเล็กๆก่อน แล้วคลาย เสร็จแล้วก็ชี้ฝ่ามือเข้ามาหากันแบบนี้ค่ะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็หมุนเป็นวงกลมเล็กๆห้ารอบค่ะ ยึดฝ่ามือติดพื้นเอาไว้ค่ะ ครบแล้วหมุนทวนกลับอีกห้ารอบค่ะ ไป อ่า เสร็จแล้วกลับมาอยู่ในท่า all four เลยค่ะ เสร็จแล้วไต่มือไปด้านหน้า เล็กน้อย อ่า ได้แล้วนะคะ เราโยกหน้าโยกหลังค่ะ หนึ่ง ห้ารอบ สอง สาม สี่ ห้า โยกซ้ายโยกขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนเป็นวงกลมกว้างๆเลยนะคะ ดันลำตัวไปด้านหน้าให้สุดค่ะ ค่อยๆ หมุนก้นหมุนลำตัวไปทางด้านขวา ไปทางด้านซ้าย กลับมาด้านหน้า ยืดไปให้สุด ขออีกสี่รอบค่ะ หมุนกว้างๆเลย สอง สาม สี่ รอบสุดท้ายค่ะ อ่า แล้วก็หมุนทวนกลับเลยค่ะ ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อนมือกลับมาอยู่ในท่า all four เลยค่ะ เราลองคว่ำฝ่ามือชี้ปลายนิ้วมือมาหาหัวเข่านะคะ โยกหน้าโยกหลังไหวไหม นิดเดียวก็ได้ค่ะ เอาเท่าที่ไหว เพราะบางคนข้อมือก็ตึงมากนะ เพราะเราใช้งานมันหนัก อ่ะ เสร็จแล้วกลับมาตรงกลางกดหลังมือติดพื้นไว้ยืดหลังขึ้นมา ข้อศอกเหยียดตรง โอเค คลาย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะไปในท่ายืนนะคะ ค่อยๆลุกขึ้นมายืนเลย โอเค อ่า ใครเมื่อยข้อมือเล็กน้อยก็อาจจะหมุนข้อมือคลายหรือสะบัดข้อมือคลายก็ได้นะคะ อ่า เราจะไปท่าครีมนี่แหละเนาะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดออกกดพับลำตัว อันนี้ว่าบางคนวางมือที่พื้นไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็วางที่บล็อกก็ได้นะคะ อ่า เพราะว่าจุดประสงค์เราจะยืดข้อมือเนาะ ใครวางมือที่พื้นไม่ได้ให้วางที่บล็อกเลย แต่ใครวางมือที่พื้นได้ก็วางที่พื้นเลยนะคะ กดพับหน้าท้องหน้าอกหน้าผากลงไป เสร็จแล้วเราลองโยกก้นซ้ายขวาซ้ายขวามือยังยึดพื้นหรือยึดบล็อกเอาไว้แน่นๆค่ะ หมุนเป็นวงกลมเล็กๆ สักห้ารอบ ช้าๆไม่ต้องรีบค่ะ แล้วก็หมุนทวนกลับอีกห้ารอบค่ะ โอเค เปลี่ยนเป็นคว่ำฝ่ามือค่ะ ไม่ไหวก็คว่ำฝ่ามือลงที่บล็อกเนาะ ถ้าฝ่ามือเราวางพื้นยังไม่ถึง ให้วางพื้นถึงก็วางที่พื้นเลยนะคะ ชี้ปลายนิ้วมือมาหาฝ่าเท้าเลย พยายามผลักก้นมาด้านหน้าค่ะ ทรงตัวดีๆ เท้ายึดพื้นไว้แน่นๆ กดพับหน้าท้องหน้าอกหน้าผากลง เหยียดข้อศอกไหวไหม กดหลังมือติดพื้นไว้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โยกหน้าโยกหลัง หรือจะโยกซ้ายโยกขวาสักเล็กน้อยก็ได้ อ่า แล้วก็หมุนเป็นวงกลมเล็กๆค่ะ หลังมือยังยึดพื้นไว้อยู่นะคะ สักห้ารอบค่ะ ใครครบห้ารอบก็หมุนทวนกลับอีกห้ารอบค่ะ อ่า สูดลมหายใจเข้าค่อยๆวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นยืด หายใจออกเราคลายแขนลงค่ะ อีกรอบนึงคราวนี้เราจะสอดมือไว้ที่ใต้ฝ่าเท้านะคะ แต่ถ้าใครไม่ไหวนะคะ เราก็วางมือบนบล็อกเหมือนเดิมก็ได้เนาะ เหมือนเดิมค่ะ สูดลมหายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นยืดออกกดพับลำตัว อ่า พลิกหงายฝ่ามือของเราค่ะ แล้วมือสอดเข้าไปที่ใต้ฝ่าเท้าเลย อ่า เท้ากดฝ่ามือลงไปแน่นๆเลยค่ะ กดพับหน้าท้องหน้าอกหน้าผากลงไป ค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆค่ะ แกะมือออก สูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืด หายใจออกคลายแขนลง ลงมากลับมานั่งขัดสมาธิเลยค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืด มือด้านซ้ายกุมข้อมือด้านขวาค่ะ แล้วเอนไปทางด้านซ้าย พยายามดึงผลักแขนขวาไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้าดันกลับขึ้นมา ออกคลายแขนลง สลับข้างนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืด มือขวากุมข้อมือด้านซ้ายค่ะ แล้วเอนไปทางด้านขวา หายใจเข้าดันกลับขึ้นมา ออกเหรอ คลายแขนลง อ่ะ หมุนข้อมือคลายสักเล็กน้อยก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนทวนกลับค่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วตั้งมือแบบนี้นะคะ ให้นิ้วก้อยไปอยู่ด้านหน้า นิ้วโป้งเข้ามาหาตัว มือขวานะคะ เสร็จแล้วเราเอามือซ้ายของเราค่ะ จับที่สันมือนะคะ เราพยายามบิดนิ้วก้อยเข้ามาหาลำตัวเรา เปิดนิ้วโป้งออกไปทางด้านหน้าค่ะ ค้างไว้สักครู่หนึ่ง แล้วคลายค่ะ คราวนี้เราสลับนะคะ เราจับที่นิ้วโป้งแล้วบิดนิ้วโป้งที่อยู่ด้านในของเราออกทางด้านนอก บิดนิ้วก้อยเข้ามาหาลำตัว แล้วคลาย สลับข้างค่ะ ตั้งมือด้านซ้าย นิ้วก้อยอยู่ด้านนอก นิ้วโป้งอยู่ด้านขวา เอามือขวาจับขอบมือสันมือด้านนอก แล้วบิดนิ้วก้อยเข้ามาหาลำตัว บิดนิ้วโป้งเปิดออกไปทางด้านหน้าเลยค่ะ สลับค่ะ เปลี่ยนเอามือจับทางฝั่งนิ้วโป้ง บิดนิ้วโป้งออกด้านนอก บิดนิ้วก้อยเข้ามาหาลำตัว อ่ะ แล้วคลาย อ่ะ อาจจะสะบัดแขนคลายสักเล็กน้อย เหยียดแขนด้านขวาไปด้านหน้า นิ้วก้อยอยู่ด้านบนค่ะ แขนซ้ายเหยียดมาทับแขนขวาเลย แล้วมือประสานกัน หมุนค่ะ หมุนบิดเข้าด้านในก่อนเนาะ บางคนอาจจะงง หมุนลงข้างล่างนะคะ แล้วก็บิดเข้ามาหาตัว แล้วก็เปิดออกแบบนี้ แล้วก็ทวนกลับค่ะ ค่อยสี่รอบค่ะไป รอบที่สอง ใครวางมือที่พื้นได้วางนะคะ รอบที่สาม รอบที่สี่ รอบที่ห้า รอบนี้เราจะค้างนะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ กดค้างลงก้มหน้า โก่งสะบักถ้าไหว เหยียดข้อศอกถ้าไหว ค่อยๆบิดกลับมา ยืดคลาย คราวนี้สลับนะคะ อ่ะ แขนซ้ายมาก่อน เหยียดไปด้านหน้า นิ้วก้อยอยู่ด้านบน แล้วแขนขวาทับ ประกบนิ้วมือเลย ไปค่ะ ห้ารอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบนี้เราจะค้างนะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ ไปไหวต่อโก่งสะบักเก็บคาง เหยียดข้อศอก ค่อยๆคลายค่ะ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นยืด ออกเราคลายแขนลง อ่า หวังว่าจะได้คลายบริเวณข้อมือนะคะ จากคลิปนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ